คู่ต่อมาไปกันที่ดินาโมซาเกร็บที่โครเอเชียครับเจอ ยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมง ดินาโมเคียฟดินาโมซาเกร็บเองแพ้ดินาโมเคียฟมา ศูนย์สอง นะครับ เริ่มมาก็เป็นฝ่าย ตั้งรับก่อนแล้วก็โดนทันที หนึ่งศูนย์ จากซลาตันอิบราฮิโมวิชครับนาที สามสิบสอง บอลจ่ายริมเส้นมาดูแล้วแป๊บน่าจะเป็นเชเม่เมเนสนะครับเมเนสพาลุยขึ้นมา มาแล้วไหลให้กับซลาตันมาแทงลูกนี้หนีตัวของทางเคลาว่าเข้าไป แค่ครึ่งชั่วโมงอีกสองนาทีครับ ยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสขึ้นนำพอนำแล้วเดินหน้าต่อเกมเหนือกว่าครับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเมเนสขอซัดเอง สองศูนย์ นาที สี่สิบสอง ช่วงท้ายครึ่งแรกครับวันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเชเรมี่เมเนส ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงทิ้งห่างไปสองประตูต่อศูนย์ไม่เคยเจอทีมจากโครเอเชียมาก่อนเลยนะครับในบอลยุโรปของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นครั้งแรกที่มาเจอกันแล้วก็เป็นฝ่ายออกมาเยือนก่อน ยิงได้เฉียบขาดมากครึ่งหลังเดินหน้าต่อนำอยู่ สองศูนย์ลุ้นกับประตูที่สามปิดเกมไม่ได้ครับ เปเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยิงตุ้มนี้โอ้โหหน้าต่าง หน้าต่างแทบขาดเลยครับจังหวะยิงของทาง ปาสตอเล่ อาเบียปาสตอเล่หลุดมาแล้ว มีเพื่อนรอเนี่ยครับแล้วจังหวะที่ของซลาตันยกเพื่อจะประตูที่สามไม่ตรงกรอบว่าหนีศีรษะหนีมือของเคลาว่าได้แล้วแต่ว่าไม่แม่นก็เลยแค่สองประตูต่อศูนย์เท่านั้นจากจังหวะปาสตอเล่ให้มาแล้วดูครับดูซลาตันยกข้ามเคลาว่าแต่ไม่เข้าแล้วก็จบเกมไปนะว่าคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ขึ้นจากที่สามมาเป็น